Hello สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมอีกแล้ว ซึ่งผมเพิ่งตื่นแล้วผมก็มาอัดคลิปเลย ในวันนี้นะทุกคนเราจะสามารถ Evolve ของได้นั่นเอง ซึ่งถ้ามัน Evolve แล้วของชิ้นชิ้นนั้นก็จะโหดขึ้น ทุกคนเข้าใจไหม ซึ่งของที่ Evolve ได้นั่นก็คือจะมีประมาณนี้ก็จะมี Apple ทองนะ Pickaxe เหล็ก Ender Pearl ที่ตัดขนแกะ Magma Cube แล้วก็ Snowball เอาล่ะพูดพร่ำทำเพลง เรามาเริ่มตัดไม้กันเลยดีกว่า เฮ้ย ระหว่างตัดไม้ผมเจอเหล็กด้วยฮะ oh my god ทำไมทำไมเหล็กเยอะจังอะแถวนี้ มันอยู่แบบโซนภูเขาอะหุยถือว่าโคตรเจ๋งเลยฮะ ไป biome นี้ โอเค ได้เหล็กมาแล้วก็ไม่ใช่ได้เหล็กมาดิ ได้ไม้มาแล้วก็ craft โต๊ะครับ Iron Golem เอ๋ยอยู่ไหนเอ่ย Iron Golem อยู่ตรงนั้นไง ขอทำขวานไปหนึ่ง yes ก็อันนี้ผมจะมีอันนี้นะทุกคน evolution gem ก็คือเราต้องเอาของที่มัน evolve ใน list เนี่ย แล้วก็เอา emerald สีเหลืองนี้โยนเข้าไปแล้วมันก็จะ evolve นั่นเอง เดี๋ยวผมทำให้ดูแต่ขอฆ่าแบบฆ่า Iron Golem แป๊บหนึ่ง Iron Golem อยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไง Iron Golem Iron Golem ฮูจะปราขึ้นมาแซขอตีหน่อยนะครับพวกฮุจุบฮุจุบฮุจุบขึ้นมาขึ้นมา ตี Iron Golem สักประมาณ สิบ ทีหรือเปล่าจำไม่ได้แฮะ เอาล่ะ ตอนนี้เราได้เหล็กมาแล้วผมขอกลับขึ้นไปก่อน ก่อนขึ้นไปขอขุดไม้แป๊บนึงโตครับ ผมอยู่ไหนวะเนี่ย ผมลงมาลึกเกินไปไม่ใช่ลึกเกินไป ผมลงมาต่ำเกินไป เอาเลยครับผมตอนนี้ผมจะมาทำที่ขุดเหล็กกัน yes และเอาที่ขุดเหล็กเนี่ยโยน gem นี้เข้าไป นี่ผมก็จะได้ pickaxe ที่แบบทำไมเหมือน pickaxe Fortnite เลยวะ <laughs> มันเขียนไว้ว่า lightning pickaxe นะทุกคนก็คือ pickaxe สายฟ้าอย่างนั้นเหรอ pickaxe สายฟ้าว่ะ เฮ้ยทำไมตีโคตรแรงเลย damage ตั้งห้าเลยนะกดที่ขวาไป อ้าว กดที่ขวาไม่เกิดอะไรขึ้นนะกด shift คลิกขวา อุ้ย กด shift แล้วขุดเลยเหรอ oh my god แล้วมันเผา item ให้ผมด้วยเลยนะ เฮ้ย ถือว่าโคตรเจ๋งเลยสิฮะ ขอทำลายบ้านอืม <laughs> เฮ้ย มันทำลายบ้านอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย มันโกงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย oh my god ตัดไม้แบบ easy ว่ะ โอเค ของอันต่อไปก็คือ เราเรา pickaxe เสร็จแล้วนะ ก็คือแอปเปิลทองกับที่ตัดขนแกะอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ของแป๊บนึง โอ้โห ของเยอะจังครับพี่ เฮ้ย แต่ผมจำได้ว่ามันมีแบบ snowball ใช่ไหมไหนลองดูซิ snowball เฮ้ย ได้ก้อนอะไรมาเนี่ย มันเป็นเหมือนแบบก้อนอะไรวะเนี่ย เขียนไว้ว่าเป็นก้อนหิมะเหรอ ยิงไป เฮ้ย ยิงได้ oh my god ยิงถึงไหมนะตรงนั้น ไม่ถึง อยาก test ด้วยว่ามันแรงสักแค่ไหน แล้วกด shift อ่ะ กด shift บุ๊บหุยหุย เมื่อกี้เหมือนแบบ meteor อ่ะ เหมือน meteor ตกมาหุยจุบตกมาบึ้ม เอาล่ะ ผมไปหาอะไรดี นี่ไงที่ตัดขนแกะเราทำได้เลย เอาล่ะ เอาที่ตัดขนแกะแล้วก็โยนเข้าไป หุย ได้อะไรมาวะเนี่ย ก็คือได้ที่ตัดมา ใช่ ได้ที่ตัดมา มันเขียนไว้ว่าเราสามารถพัง ไม่ใช่พังสิ เราสามารถทำลายไอ้เจ้ากิ่งไม้แล้วก็จะ drop ของ โอ พี มาอย่างนั้นเหรอ ไหนลองดูซิ drop ของ โอ พี หุย ของโกงแบบของ โอ พี แบบโคตร โอ พี อ่ะ หุย ตกตก โอ้โห ของเต็มเลย oh my god ของเต็มเลยได้บล็อกเพชรมาด้วย โอ้ยแลกเลยแลก ของ โอ พี เต็มเลยครับทุกคน ขุดปุ๊บแบบของ โอ พี ออกมาเลยเฮ้ย เมื่อกี้ได้ธนูไหมเอ่อ multi ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ผมมี power power สองอ่ะ เฮ้ย เราเก็บอันนี้ไว้ เก็บไว้นะทุกคน เอาเหล็กมา เอาเหล็กมาทำเป็นแท่งตีเหล็กเลยดีกว่าครับ แท่งตีเหล็กเราจะพอไหมนะ เหล็กเราจะพอไหมเนี่ย ไม่น่าพอนะทุกคนได้แค่สองก้อนเองอะเดี๋ยวหาเพิ่มแป๊บ หาเพิ่มได้แบบ easy เลย เฮ้ย ได้แอปเปิลทองแล้วแอปเปิลทองมีเพชรด้วย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไหนมาลองแบบแอปเปิลทองดูซิว่า evo แล้วมันจะเป็นยังไง เฮ้ย นี่มันแอปเปิลทองแบบคืออะไรวะเนี่ย ถ้าเรากินปุ๊บ เราจะสามารถ อ๋อ เหมือนกลายเป็น spectator mode อะแล้วก็ถ้ามีม็อบอยู่ใกล้ๆ มันจะโดน damage อย่างนั้นเหรอ ไหนลองกินดูซิเฮ้ยจุ๊บเฮ้ย บินได้เลยอะไหนลองไปแบบใกล้ๆม็อบดูซิ นี่ไง อยู่ใกล้ๆม็อบแล้วม็อบเจ็บตายไปเลย อุ้ย แล้วมันหายไปเลยใช่ไหมเฮ้ย ถือว่าโกงอยู่นะเนี่ย โอ้ เฮ้ย นั่นมัน <laughs> Cherry Grove เอาล่ะ ของอย่างต่อไปก็คือ Golden Apple เราเอาเอาไปแล้ว Pickaxe Ender Pearl ใช่ขาด Ender Pearl แล้วก็ Magma Ender Pearl กับ Magma Cube อย่างนั้นเหรอ แสดงว่าผมต้องไปฟาร์มก่อนนะสิ งั้นผมขอไปฟาร์มก่อนแล้วกัน ก่อนไปฟาร์มเนี่ย ขอทำชุดเกราะเพชรก่อนนะ <laughs> เยี่ยมเลยใส่แล้ว หรือว่าเรารอจนมืดก่อนดี ให้มันมืดแล้วก็เราไปหา Enderman ไหมโอเคได้ได้เราไปหา Enderman กันเลยดีกว่า แต่ทุกคนครับผมเพิ่งสังเกตไอ้ที่ตัดขนแกะนี่โอ้โห damage สิบสี่เลยเหรอทำไมมันแรงจังอ่ะเฮ้ยตายไปเลยเอ้ยมันจะสุดยอดเกินไปแล้วโอ้งั้นผมก็ไม่ต้องใช้มีดแล้วสิใช้ใช้ที่ตัดขนแกะนี่ตีแบบตีทีเดียวตายอ่ะแบบนี้พึบตายเลยไหนลองแบบดูแถวนี้ดูว่า Enderman เกิดหรือเปล่า Enderman เจออยู่ไหนเอ่ยอยากเจอ Enderman จังอืมผมว่าผมปรับเป็นโหมด hard เลยดีกว่า จะทำให้ monster ได้เกิดง่ายขึ้นพุจุบโอ้โหตีทีเดียวตายโหดเกินไปเปล่าเพื่อน ตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอ Enderman อยู่ดีอ่ะไหนลองเดินแบบแถวๆนี้เดี๋ยวก็เจอ Enderman อยู่ไหนเอ่ยในถ้ำนี้มี Enderman หรือเปล่านะ ขอเจอ Enderman หน่อยนี่ไงเจอแล้ว Enderman drop Ender Pearl หน่อยสิเพื่อนพูจ้าเฮ้ยปะตายนี่ drop ด้วย Ender Pearl จัดไปเลยฮะทุกคน Ender Pearl Evo ไปครับทุกคนหุยได้ดาบว่ะก็คือเราได้ดาบ Ender Blade อ๋อก็คือถ้าเรามองไปที่ไหนแล้วกดคลิกขวาเนี่ยมันก็จะ warp ไปนั่นเองโอ้ยโคตรโหดฮุจุบอุ้ย warp ได้แบบรัวๆเลย warp ไปตรงนั้นฮุจุบปะนี่ warp ได้แบบโคตรไกลเอาล่ะมาเที่ยวตรงนี้แป๊บหนึ่ง biome Cherry Grove นั่นเอง ไหนขอตีหน่อย แรงหรือเปล่า แรงหรือเปล่า damage เท่าไหร่ damage เจ็ดหรอ มันมันเบากว่ากรรไกรอีกนะเนี่ย <laughs> นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนึกว่าตาย เอาล่ะทุกคนผมต้องไปนรกนะตอนนี้ เพราะว่าไอเทมอันต่อไปนั่นก็คือ Blaze นั่นเอง ซึ่ง Blaze มันอยู่ในนรก ผมต้องหา Rune Portal ไม่ก็ Obsidian แถวๆนี้ Rune Portal หรือ Obsidian warp ไป warp ไปเดี๋ยวก็เจอเฮ้ยทุกคนข้างล่างนี้มีเหมืองใหญ่ว่ะเฮ้ยตรงนั้นมีลาวาพอดีเลย ขอแวะหน่อยนะคะเผื่อเจอลาวาเยอะกว่านี้ อยากเจอบ่อลาวา อยากทำประตู portal ไม่ใช่ประตู portal ประตู The End แต่ เฮ้ยเจอ ruin portal เฉยเลยเฮ้ยลาวาลงมาแล้วเฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเก็บของแป๊บหนึ่งหุ้ยมี Enderman ไม่ใช่ Enderman แอปเปิลทอง enchant แป๊บหนึ่งทำไมมันลงมาเร็วขนาดนั้นน่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอขุดแป๊บหนึ่งขุด obsidian obsidian ผมอยู่ไหน obsidian เฮ้ยได้มาแล้ว obsidian หกอันเหรอแปดอันสิบเอ็ดอันขุดเพิ่มขุดเพิ่มสิบสามอันแล้วโอเคทำไมลาวาแบบไหลมาไม่หยุดเลยอะตรงนี้เจอเพชรด้วยแฮะแต่เรามีเพชรเยอะแล้วเอามาทำอะไรก่อนงั้นเราไปที่นรกกันเลยดีกว่าครับทุกคนไม่มีอะไรทำละไปนรกกันครับขอเคลียร์ของแป๊บนึงก่อนไปนรกโอเคจัดไปครับผมทุกคนไปนรกไปหา Blaze แล้วก็ลองไป Evo ดูนะเฮ้ยทุกคนเจอ fortress เฉยเลยเปิดประตูมาก็งั้นเราพังแบบนี้ไปเลยจะได้แบบไม่ต้องมาอีกรอบนึงพัง yes ได้มาแล้วเฮ้ยมีด Enderman ว้าไปได้ใช่ไหมไหนลองว้าไปตรงนู้นเฮ้ยนี่ว้าไปเฮ้ยได้ว่ะแล้วก็ว้าไปตรงนั้นว้ามาตรงนี้โอเคเมื่อกี้แบบผมพูดผิดนะก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ Blaze ที่มัน Evo นะก็คือ Magma Cube ใช่ผมต้องหา Magma Cube ไม่ใช่ตัวนี้ที่มัน Evo ได้ผมพูดผิดไปขออภัยด้วยงั้นเราเอากรรไกรมาหวนหน้ามันเลยดีกว่านี่ตายไปเลยโหโคตรแรงเลยอ่ะกรรไกรตีทีแบบตีติดคีทีหนึ่งตายอ่ะนี่ตายเลยหุยตัวนี้ก็ตายเหรอมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอขอเคลียร์ของแป๊บนึงของแบบว่ามั่วไปหมดเลยของแบบเต็มไปหมดเลยอะเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรยิงผมเนี่ยทำไมมันยิงไกลจังยิงแม่นยิงแม่นเกินเฮ้ยจ้าตายไปสิเฮ้ยนี่นี่แน่ ได้มาสองอันแล้วเฮ้ยเรามี anvil อยู่นี่ว่ะเอา anvil มา enchant ธนูเลย power สองเฮ้ยมันแรงมากเนี่ยเลยอะธนู power สองนี่ยิงไปโดนไหมโดนโดนทีเดียวตายป่ะน่าจะใช่นะติดขี้อืมตายโอเคตอนนี้ผมมีแปดอันแล้วพอพอพอผมกลับเลยดีกว่าขอพังก่อนก่อนกลับนี่พังไปเลยเก็บ anvil มางั้นเราตอนนี้ไปฆ่า Ender Dragon ดีกันไหมก็คือเป้าหมายคือการฆ่า Ender Dragon นะแต่ก่อนจะไปหา Ender Dragon เนี่ยขอไปหา Magma Cube แป๊บหนึ่งว่ามันอยู่ไหน Magma Cube มันชอบอยู่ใต้ลาวาใช่ไหมอุ้ยพอดีเลยข้างหน้านี้มีแมกมาแล้วก็มี bastion ด้วยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งซีไอ้ไอ้อย่าเพิ่งยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บหนึ่งโดนโดนอะไรโดนอะไรขอตีขอตีขอเอาแมกมาแป๊บหนึ่ง magma cube drop หน่อยเพื่อนอยากได้ลูกบอลนี่ไงได้แล้วครับได้แล้วครับได้แล้วครับขออีโบเลยนะครับนี่ได้มาแล้วคือไม้คาถาเหรอก็คือไม้คาถานี่แน่เฮ้ยยิงไปปุ๊บลาวาออกมาเลยเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ bastion ว่ะทุกคนมาสิมาสิตีทีเดียวตายนะเว้ยเฮ้ยไม่ตายตัวนี้นี่เฮ้ยกี่ทีวะเนี่ยมันถึกโคตรถึกเลยตัวเมื่อกี้มาเฮ้ยเฮ้ยผมจะตายผมจะตายนะเนี่ยผมจะตายนะเนี่ยผม โอ้อ้าวตายเฉยเลย <laughs> เอาล่ะ ตอนนี้ครับทุกคนผมได้ไอเทมสุดโกงมาหมดแล้วนะ ก็คือตอนนี้ผมต้องไปฆ่า Ender Dragon แล้ว เอาล่ะ ใช้วิชานินจา warp ไปเลยดีกว่าฮึจุบฮึจุบโอ้ ผม warp มาด้วย oh my god พลังวิชานินจา <laughs> โอเค ไปยัง The End กันเลยดีกว่าครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจผมด้วย ผมจะฆ่า Ender Dragon ได้ไหมนั้น เรามาดูกันครับผม Let's go ครับทุกคน ย่ามาแล้วมาแล้ว ใช้ที่ขุดขุดไป อืม มาเลยมาเลย ขอขึ้นไปหน่อยนะครับ นี่ขึ้นมาแล้ว เราใช้ที่ขุดยิงได้ไหม ที่ขุดยิงแล้วพังไหมอะเฮ้ยพังเหรอ จริงดิ พังเลยเหรอ เฮ้ยพังจริง เฮ้ยโคตรสะดวกโคตรสบายโคตร easy งั้นตอนนี้ก็สบายแล้วสิ ผมแบบกดยิงไปแบบนี้ กดยิงมันก็พังแล้วอะนี่ไงกดยิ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 ง ง่ายขนาดนี้ไม่ต้องเล่นแล้วมังกร ผมใช้นี้ยิงได้ไหมยิงมังกรได้ไหมเออระเบิดไปใช้นี้ยิงมังกรได้ไหมไม่น่าได้นะทุกคน เอาล่ะ ใช้ magma cube เฮ้ย damage มันลดป่ะเฮ้ยจึบเฮ้ย damage มันลดอยู่แต่ลดน้อยมากงั้นเราเอาอะไรยิงได้วะเนี่ยธนูเหรอ <laughs> น่าจะต้องธนูแหละธนู power สองของเรา ผม warp ไปได้ไหมตรงนั้น เฮ้ย warp ได้ warp ได้ผมตาย อ๋อยังไม่ตาย ยังยังผมยังไม่ตายเออเออเออ warp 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 ขึ้นมาก่อนตอนนี้ เฮ้ยมังกรลงมาแล้วว่ะมังกรลงมาแล้วว่ะทำไงดีอะมังกรลงมาแล้ว ผม warp ไปเลยดีกว่า warp ไปแล้วก็เอากรรไกรตีนะทุกคนกรรไกรกรรไกรแบบโคตรแรงใช้มีดดูดิเฮ้ยมีดแบบไม่ค่อยแรงเลยใช้กรรไกรดีกว่านี่กรรไกรแบบโคตรแรงเลยเฮ้ย warp มาเออเฮ้ยมังกรมันอยู่ไกลอ่ะขอ warp ไปแป๊บมังกรลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วก่อนลงขอยิงหน่อยขอยิงนิดนึงอีกนิดนึงนิดนึงได้แล้วได้แล้วกลับมากลับมากรรไกรตีหัวตีตายตายได้เหรอเอากรรไกรตัดหัวได้ไหมนี่แน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมังกรมังกรมังกรอย่าเพิ่งหนีสิเพื่อน อย่าเพิ่งหนีสิไอ้ไอ้ไอ้อย่าเพิ่งหนียิงธนูแบบโคตรแรง power สองตายได้ไหมตายเถอะเพื่อนเอาธนูคาถายิงปื้บตาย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 ลงไปเลยครับผมทุกคน warp ไปตายไปแล้วนี่บึ้มระเบิดเล่นเลยเฮ้เฮ้เฮ้ชนะแล้วครับทุกคนย่าโคตร easy อ่ะของแบบของโกงมากเลย <laughs> เอาเลยครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยปิดเทอมนี้เป็นยังไงกันอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายนะ บ๊ายบาย